จดหมายถึงลูกชายทั้งหมด เรื่องการคบเพื่อน ปีนัง วันที่ 5 พฤษภาคม พ.ศ. 2493 บูลูกรัก ในระหว่างที่พ่ออยู่ปีนังนี้ พ่อไม่มีโอกาสได้อบรมสั่งสอนลูก จึงคิดว่าจะเขียนสอนมาทางจดหมาย เพื่อจะได้เก็บไว้อ่าน และไว้เป็นคู่มือของลูกสำหรับปฏิบัติตนต่อไปด้วย ในฉบับแรกนี้พ่อจะสอนเรื่องการคบเพื่อน เพราะเห็นว่าเป็นเรื่องสำคัญที่สุดเรื่องหนึ่งของลูกผู้ชาย คนเราเกิดมาไม่มีใครสามารถอยู่ตัวคนเดียวได้ แต่ต้องพึ่งพิงอาศัยซึ่งกันและกันทั้งนั้น ยิ่งเรารู้จักคนมากเท่าใด ก็ยิ่งเป็นคนกว้างขวาง และจะเป็นประโยชน์แก่ตัวเราเองมากยิ่งขึ้นเท่านั้น ความสำเร็จทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นทางราชการ ทางการค้า หรือในกิจการส่วนตัว ล้วนขึ้นอยู่กับความกว้างขวางของตัวเราเองเป็นสำคัญ ฉะนั้นการมีเพื่อนจึงเป็นของจำเป็นที่สุด เราต้องพยายามรู้จักกับคนให้มากที่สุด เท่าที่จะมากได้ โดยไม่ต้องเลือกว่าเป็นใคร แต่ว่าการคบเพื่อนนั้นย่อมมีทั้งคุณและโทษ ฉะนั้นจึงต้องระวังให้มาก คำว่าเพื่อนนี้เป็นคำกว้าง เพียงรู้จักชื่อเสียง พูดจากันก็เรียกว่าเพื่อน รู้จักคุ้นเคยกันก็เรียกว่าเพื่อน นักเรียนร่วมโรงเรียนเดียวกันก็เรียกว่าเพื่อน คนทำงานอยู่ด้วยกันก็เรียกว่าเพื่อน หรือถ้าจะพูดไปแล้ว คนที่รู้จักกันก็มักจะเรียกว่าเพื่อนทั้งนั้น แต่เพื่อให้เข้าใจดีขึ้น พ่อจะขอจำแนกเพื่อนออกเป็น3พวก ดังต่อไปนี้ เพื่อนประเภทที่1ได้แก่ คนรู้จักกัน เพื่อนประเภทที่2ได้แก่ เพื่อนเล่น เพื่อนประเภทที่3ได้แก่ เพื่อนแท้หรือมิตร เพื่อนประเภทที่1คนรู้จักกัน คนที่เพียงแต่รู้จักกันนั้นไม่ควรเรียกว่าเพื่อน แต่ถึงจะเรียกก็ไม่เสียหายอะไร เช่น เราพบหน้ากันทุกๆวัน จนรู้จักพูดคุยกัน เราก็เรียกว่าเพื่อน เช่นพบกันบนรถประจำทาง หรือในเวลาเดินทางไปโรงเรียน หรือไปทำงาน เช่นนี้ก็เรียกว่าเพื่อน คือเพื่อนร่วมทาง หรือเวลาที่คนแนะนำให้เรารู้จักกับใครคนหนึ่ง เราก็พูดคุยกับเขา และในโอกาสต่อมาเมื่อเราพบเขาอีก ก็ทักทายกัน เช่นนี้ก็เรียกว่าเพื่อน เพื่อนประเภทนี้เรารู้จักแต่หน้า หรืออาจรู้จักชื่อเสียงและบ้านช่องของเขาก็ได้ แต่เราไม่รู้จักนิสัยใจคอ ยังไม่รู้ประวัติ ตลอดจนความเป็นอยู่ของเขา เขาอาจเป็นคนดีที่ควรคบ หรืออาจเป็นคนเลวที่ไม่ควรคบก็ได้ ฉะนั้นทางที่ดีแล้วจงอย่าคบเพื่อนประเภทนี้ให้ใกล้ชิดนัก แต่ให้คบไว้เพียงฐานะคนรู้จักกันเท่านั้นก่อน เมื่อเราพบปะเพื่อนประเภทนี้เข้า ก็ควรทักทายปราศัยกันพอสมควรตามมารยาทที่ดี และตามลักษณะและชนิดของบุคคล ต่อนานไปเมื่อเรารู้จักเขาดี ได้เห็นนิสัยใจคอของเขา รู้ประวัติและความเป็นอยู่ของเขาดี และเห็นว่าเขาเป็นคนไม่มีความเสียหายอะไรแล้ว เราจึงค่อยคบเขาเป็นเพื่อนประเภทที่สอง คือเพื่อนเล่น และต่อไปถ้าเราเห็นเขาเป็นคนดีจริงๆ มีคนนิยมรักใคร่นับถือเขา และเป็นที่ถูกอัธยาศัยของเราแล้ว ก็อาจคบเขาเป็นเพื่อนประเภทที่สามได้ คือเพื่อนแท้หรือมิตร คนรู้จักกันคือเพื่อนประเภทที่หนึ่งนี้อาจมีจำนวนมาก และเราก็ควรรู้จักไว้ให้มากๆด้วย โดยไม่ต้องเลือกว่าผู้นั้นจะเป็นใคร ชั้นวรรณะใด จะเป็นคนยากดีมีจน หรือจะเป็นคนชาติใดภาษาใด แม้จะเป็นคนเลว ในวงเล็บ เช่น พวกเกะกะเกเร เป็นพาลสันดานชั่ว หรือจะเป็นพวกลักเล็กขโมยน้อยก็ตาม เพราะถ้าเรารู้จักเขาและทำตัวให้เขาเคารพนับถือแล้ว เราก็จะไม่มีศัตรู ในบางโอกาสและบางกรณี เขายังอาจช่วยหรือเป็นหูเป็นตาให้เราก็ได้ ฉะนั้นพ่อจึงกล้าพูดว่าการคบคนนั้นเป็นประโยชน์แก่ตัวเราทั้งนั้น แต่ข้อสำคัญเราจะต้องรู้จักประมาณตน กล่าวคือแม้จะเป็นเพียงคนรู้จักกันก็ตาม แต่เราก็ต้องรู้ว่าใครที่เราควรพูดคุยด้วย อย่างไรและมากน้อยแค่ไหนเพียงใด ตามชนิดของบุคคล เพื่อนประเภทที่สองคือเพื่อนเล่น เพื่อนประเภทนี้อาจมีมากด้วยกัน คือมาจากเพื่อนประเภทที่หนึ่งบ้าง เคยเป็นนักเรียนร่วมชั้น หรือร่วมโรงเรียนเดียวกันบ้าง เคยอยู่ด้วยกันมาบ้าง เคยเล่นด้วยกันมาบ้าง เช่นเพื่อนในโรงเรียนกินนอน เหล่านี้เป็นต้น เมื่อเราเห็นว่าเขาเป็นคนดีพอสมควร ไม่ถึงกับเสียหายอะไร และไม่เป็นที่น่ารังเกียจของสังคมแล้ว แม้เขาจะมีอะไรบกพร่องอยู่บ้าง เราก็อาจคบเขาไว้เป็นเพื่อนเล่น คือเล่นด้วยกัน ไปเที่ยวด้วยกัน และกินด้วยกันเป็นครั้งคราวได้ เพื่อนประเภทนี้เราจะต้องรู้จักนิสัยใจคอและความเป็นอยู่ของเขาดีพอสมควร แม้เราจะเคยกินด้วยกัน นอนด้วยกัน เล่นด้วยกันมา เช่นนักเรียนกินนอนก็ตาม แต่ถ้าเราเห็นว่าเขาเป็นคนเลวและไม่ค่อยมีคนดีๆ เขาคบค้าสมาคมด้วยแล้ว เราก็ควรตีตัวออกห่าง ให้คบเขาไว้เป็นเพียงคนรู้จักอย่างเพื่อนประเภทที่หนึ่งเท่านั้น แต่ถ้าเราเห็นว่าเขาเป็นคนดีจริง มีคนนิยมรักใคร่เขามากและเป็นที่ถูกอัธยาศัยของเราแล้ว เราก็อาจคบเขาเป็นเพื่อนแท้ได้ แม้เราจะคบใครไว้เป็นเพื่อนเล่นก็ตาม แต่เราก็ควรจำกัดขีดขั้นบุคคลว่าควรจะเล่นด้วยกัน เที่ยวด้วยกัน กินด้วยกัน มากน้อยและใกล้ชิดแค่ไหน ตามลักษณะและความดีเลวของบุคคล เพื่อนประเภทที่สามคือเพื่อนแท้หรือมิตร เพื่อนประเภทนี้หาได้ยากมาก บางทีในชีวิตของคนเราอาจไม่มีเลย หรือมีเพียงคนสองคนเท่านั้นก็ได้ และเพื่อนประเภทนี้ก็ต้องมาจากเพื่อนประเภทที่หนึ่งและที่สองตามลำดับ คือกว่าเราจะคบใครเป็นเพื่อนแท้ได้นั้น เราจะต้องรู้จักกับเขามาเป็นเวลาแรมปี เพราะเราจะต้องรู้จักอุปนิสัยอันแท้จริงของเขา อาจเคยตกทุกข์ได้ยากมาด้วยกัน เคยเห็นอกเห็นใจกันมา และโดยมากคนเราจะมีเพื่อนประเภทนี้ได้ก็ต่อเมื่อเป็นผู้ใหญ่ และได้คบกันมาแล้วนานปี คุณสมบัติของเพื่อนแท้นั้นควรมีดังนี้คือ 1. เป็นคนรักเพื่อน เวลาเห็นเพื่อนได้ดี ดีใจด้วย เวลาเห็นเพื่อนตกทุกข์ได้ยาก หรือเจ็บไข้ได้ป่วย ก็สงสารและเป็นทุกข์แทน และพยายามหาทางช่วยเหลือทุกวิถีทาง ทั้งอาจยอมเสียสละให้กันได้เมื่อถึงคราวจำเป็น 2. ไม่เอาเปรียบคน ไม่เห็นแก่ตัว แต่เป็นผู้ยอมเสียสละและเห็นแก่ประโยชน์ของส่วนรวม 3. มีใจเมตตากรุณา โอบอ้อมอารี 4. มีวาจาอ่อนหวานนิ่มนวลและอ่อนน้อมกับคนทั่วไป 5. พูดจามีศีลมีสัตย์ พูดแต่ความจริง เชื่อถือได้ ไม่เหลวไหลเหลาะแหละ และต้องรักษาคำพูด 6. มีความขยันหมั่นเพียร และมานะอดทน 7. เป็นคนรักเกียรติของตน และทั้งเคารพในเกียรติของคนอื่น คือรู้จักเคารพยกย่องคนที่ควรเคารพ แต่ขณะเดียวกันก็ไม่ทับถมคนที่ทำผิดหรือคนชั่ว 8. มีความหวังดีต่อเพื่อนมนุษย์ 9. คอยชักนำเพื่อนให้ทำและคิดในสิ่งที่ดี กับคอยตักเตือนและกีดกันเพื่อนเมื่อเห็นเพื่อนทำผิดคิดไม่ดี 10. ไม่นินทาว่าร้ายคน 11. ไม่อิจฉาริษยาและผูกพยาบาทคน 12. มีความซื่อสัตย์สุจริตและกตัญญูรู้คุณคน 13. ไม่ถือตัว ไม่ดูถูกเหยียดหยามคนอื่น ไม่เห็นคนอื่นเลวไปเสียหมด 14. เป็นคนเสมอต้นเสมอปลาย เมื่อเคยอย่างไรก็อย่างนั้น 15. มีความเคารพนอบน้อมต่อผู้ใหญ่ มีกิริยาสุภาพเรียบร้อย ไม่แข็งกระด้าง 16. ไม่เสียในเรื่องการเงิน คือไม่ต้องเป็นคนชอบหยิบยืมเงินคนอื่นใช้ คือไม่เป็นหนี้สินใคร และขณะเดียวกันก็ต้องรู้จักค่าของเงิน ต้องรู้จักว่าอะไรควรใช้และอะไรไม่ควรใช้ คือไม่ใช่คนขี้เหนียว แต่ก็ไม่ใช่คนสุรุ่ยสุร่าย 17. ไม่เป็นที่รังเกียจของสังคมและคนทั้งหลาย 18. เป็นคนนิยมรักใคร่และเคารพนับถือ 19. เป็นคนมีศีลธรรมดี 20. ไม่เป็นคนเจ้าชู้ชนิดพรากผู้หญิง 21. ไม่เป็นนักการพนัน 22. ไม่เป็นคนกินเหล้าเมาหยำเปครองสติไม่ได้ และกินจนติดเป็นนิสัย 23. เป็นคนมีสามัคคีธรรม 24. เป็นคนยุติธรรมและซื่อตรง 25. เป็นคนหนักแน่นและเยือกเย็น 26. ไม่เป็นคนหูเบาเชื่อคนง่าย 27. ไม่เป็นคนโอ้อวด คือไม่อวดรู้ อวดฉลาด อวดมั่งอวดมี เป็นต้น 28. ไม่เป็นคนปากบอน ชอบยุแยและส่อเสียด 29. ไม่เป็นคนเกะกะเกเร มีนิสัยพาล 30 เป็นคนกล้ารับผิดชอบ และกล้ารับผิดเมื่อตนผิด ทั้ง 30 ข้อนี้เป็นคุณสมบัติของเพื่อนที่ดี ที่ควรคบไว้เป็นเพื่อนแท้ได้ เพราะเพื่อนประเภทนี้เรียกได้ว่าเป็นเพื่อนตายย่อมหาได้ยาก ที่ได้จำแนกเพื่อน3ประเภทมาให้ดูนี้ ก็เพื่อลูกจะได้ยึดไว้เป็นหลักในการคบเพื่อนเท่านั้น เพราะถ้าจะชี้แจงกันให้ละเอียด แล้วจะมีมากและไม่สามารถจารไนให้หมดได้ ต้องอาศัยไหวพริบ ความชำนาญได้รู้มากเห็นมาก แต่อย่างไรก็ดี หลักการในการคบเพื่อนนั้น มีอยู่ว่าเราต้องคบกันเป็น3ระยะคือ ระยะที่1ได้แก่การคบไว้ในฐานะคนรู้จักกัน เป็นเพื่อนประเภทที่1ในระยะนี้เราต้องอย่าคบให้สนิทนัก ให้คบกันเพียงพูดจาทักทายปราศัยกันเมื่อพบเห็นเท่านั้น อย่าถึงกับกินด้วยกัน นอนด้วยกัน เที่ยวด้วยกัน และขณะเดียวกันก็ต้องคอยสังเกตดูนิสัยใจคอและความประพฤติ ตลอดจนความเป็นอยู่ของเขาด้วย ความถี่ถ้วนและรอบคอบ ถ้าเห็นเขาเป็นคนเลว ไม่มีคนนิยมรักใคร่ มีนิสัยไม่ดี ก็ให้คบเขาไว้ เพียงคนรู้จักกันเท่านั้น ไม่ว่าเราจะรู้จักเขามานานสักเท่าใด ก็อย่าตีตัวของเราให้สนิทไปกว่านี้ แต่ถ้าเห็นเขาเป็นคนดีพอสมควร คือไม่มีความเสียหาย อันจะเป็นที่รังเกียจ หรือจะนำความเสื่อมเสียมาสู่ตัวเรา และไม่เป็นที่ตำหนิติฉิน แก่คนทั้งหลายแล้ว เราก็คบเขาเข้าในระยะที่สอง คือคบไว้เป็นเพื่อนเล่น เป็นเพื่อนประเภทที่สอง ไปเที่ยวด้วยกัน กินด้วยกัน นอนด้วยกัน เล่นด้วยกัน ได้เป็นครั้งเป็นคราว ตามโอกาสและกรณี แต่ต่อไปเมื่อเราคบเขามานานปี ให้เห็นอกเห็นใจกันดี รักใคร่กันดี จนสามารถเสียสละให้กันได้ ประกอบกับเขาเป็นคนมีนิสัยดี ในวงเล็บ มีคุณสมบัติดีเป็นส่วนมาก ดังตัวอย่างที่พ่อได้จารไนมาให้ฟังร่วม 30 ข้อแล้ว ก็ให้คบเขาเข้าในระยะที่3 คือเป็นเพื่อนแท้ การคบเพื่อนแต่ละคนแต่ละประเภท และแต่ละระยะนี้เราจะต้องใช้เวลาศึกษาถึงอุปนิสัยใจคอและประวัติความเป็นอยู่ของเขาเป็นเวลานานๆ และให้ใช้ความสังเกตด้วยความรอบคอบ ยิ่งการคบเข้าในระยะที่3ด้วยแล้ว เราจะต้องใช้เวลาคบกันมานานแรมๆปีทีเดียว เพื่อนที่ดีนั้นเมื่อคบกันแรกๆ เรามักไม่ค่อยสนใจในตัวเขาเท่าใดนัก ต่อเมื่อเราได้คบกันนานๆไป เราจึงจะชอบเขา แต่เพื่อนที่รู้จักกันเร็วและรู้สึกชอบเขาเร็วนั้น ให้พึงระวังอย่าคบให้ใกล้ชิดนัก และให้ใช้เวลาศึกษา นิสัยและความเป็นอยู่ของเขานานๆ การคบเพื่อนเป็นของสำคัญมาก เพราะเพื่อนคือสิ่งแวดล้อม ถ้าเราคบคนดี เขาก็จะชักนำให้เราทำในสิ่งที่ดี แต่ถ้าเราคบคนไม่ดี เราก็อาจถูกเขาชักจูงให้คิดและทำในสิ่งที่ไม่ดีได้ ดังสุภาษิตโบราณของเราที่มีว่า คบคนพาล พาลไปหาผิด คบบัณฑิต บัณฑิตพาไปหาผล นั่นเอง หลักสำคัญที่สุดอีกข้อหนึ่งในการคบเพื่อนก็คือ เราอาจต้องดูด้วยว่าเพื่อนคนที่เราคบนั้นในสายตาของคนอื่น เขาเห็นเป็นอย่างไร และเขามีเพื่อนหรือมั่วสุมสมาคมกับคนชนิดใด ถ้าในสายตาของคนอื่นเห็นว่าเขาเป็นคนเลว เป็นที่ตำหนิติฉินของคนทั้งหลาย และเขาผู้นั้นมีเพื่อนส่วนมากเป็นคนเลวที่สังคมที่ดีเขารังเกียจกัน เราก็ต้องสันนิษฐานได้ในทันทีว่าเพื่อนคนที่เราคบอยู่นั้นต้องเป็นคนไม่ดีด้วย เพราะหงส์จะอยู่ในฝูงกาไม่ได้ฉันใด คนดีก็จะมั่วสุมกับคนชั่วไม่ได้ฉันนั้น แต่ถ้าในสายตาของคนอื่นส่วนมาก เห็นว่าเขาเป็นคนดี และเขาผู้นั้นมีเพื่อนส่วนมากเป็นคนดี ล้วนมีผู้นิยมนับถือมากแล้ว เราก็ควรแน่ใจได้ว่าเพื่อนคนที่เราคบนั้นน่าจะเป็นคนดีด้วย เราควรคบเขาต่อไปได้ การเอาความคิดเห็นของคนอื่นตลอดจนเอาการคบเพื่อนและการสังคมของเขามาพิจารณานี้ ก็เป็นเครื่องประกอบในการใช้ดุลพินิจ ซึ่งจะช่วยให้การวินิจฉัยการคบเพื่อนของเราเป็นไปได้ด้วยดี ไม่ค่อยจะผิดพลาด หลักการในการคบเพื่อนที่พ่อสอนมานี้ขอให้ลูกถือไว้เป็นหลักปฏิบัติ เพราะคนเป็นจำนวนไม่น้อยต้องเสียคนเพราะเพื่อนและต้องเสียใจเพราะเพื่อน คำสอนของพ่อนี้ขอให้เก็บเอาไว้ให้ดี และให้หมั่นเอาออกมาอ่านแล้วปฏิบัติตามพ่ออยู่สบายดีคิดถึงลูกมาก ขอส่งความรักและความคิดถึงมายังลูกด้วย รักและคิดถึงมากจากพ่อ